ถ้าถามว่า อุปาทานความยึดถือเนี่ย องค์ธรรมของมันคืออะไร องค์ธรรมของมันก็คือ โลภะเช่นเดียวกับตัณหานั่นเอง ความอยากนั่นแหละ เป็นตัวโลภะแต่มันมีกำลังรุนแรง นะถ้าโลภะเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมาแป๊บดับไปแล้ว โลภะมีกำลังแรงก็จะเกิดเป็นความอยาก ความอยากมีกำลังแรงก็จะเกิดยึด ถามว่ายึดอะไรบ้างนะ ก็คืออุปาทานสี่ตัวนะที่หลวงพ่อไปเทศที่ อะไรมสธ.เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ไปย้อนฟังดู พอมีอุปาทานเกิดขึ้นนะ มันจะเกิดภพ อะไรเรียกว่าภพ ความดิ้นรนปรุงแต่งมันจะเกิดขึ้น สังเกตไหมอย่างคน